สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่านาฬิการะบบดิจิตอลนะครับ อันนี้ผมจะเอาตัวอย่างของนาฬิกา Timex นะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบดิจิตอลนะครับ ระบบดิจิตอลนี่ก็คืออ่าก็คือเอาง่ายๆคือเป็นตัวเลขตัวเลขแบบนี้นะครับ ตัวเลขไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบเข็มนะครับ แบบตัวเลข ทีนี้เรามาดูสมมุติว่าเราได้ซื้อมาใหม่ๆเนี่ยพ่อค้าเขาไม่ให้เขายังไม่อะไรไม่ตั้งค่าให้เราอีก เราก็สามารถตั้งค่าเองได้ครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ขั้นตอนง่ายๆก็ไม่ยากครับ ก่อนอื่นเราก็กดปุ่มข้างๆนี้นะครับ กดเลยกดเลยนะครับ ค้างเลยนะครับอ่ะทีนี้พอเนี่ยวินาทีเขาอะไรกับพริบแบบนี้เราก็กดปุ่มนี้ก่อน กดเลยนะครับอ่ะใจเย็นครับ แล้วก็กดเลย กดอีก โอเค กดอีกนะครับทำตามนี้เลยนะครับ กดอีกนะ กดอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกแบบแบบละเอียดเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาตรงนี้ก่อนครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเลขสิบสองเนี่ยเลขสิบสองในที่นี้ก็คืออ่าในหนึ่งวันเนี่ยเขาจะหมุนแค่เลขหนึ่งถึงเลขสิบสองไม่ใช่ถึงเลขยี่สิบสี่นะครับ อันนี้ถึงเลขสิบสองนะครับ ถ้าเราอยากได้เลขหนึ่งเลขหนึ่งถึงเลขยี่สิบสี่เนี่ยเราก็กดปุ่มข้างๆข้างบน กดเลยนะครับ กดให้มันกระพริบเลขยี่สิบสี่ถ้ามันกระพริบเลขยี่สิบสี่แล้วมันก็จะขึ้นเลขหนึ่งถึงเลขยี่สิบสี่เลขหนึ่งถึงเลขยี่สิบสี่ในที่นี้สมมติว่ากลางคืนใช่ไหมหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มในที่นี้ก็คือเลขสิบเก้า สองทุ่มก็ยี่อะไรยี่สิบสามทุ่มก็ยี่สิบเอ็ดนะครับ ไม่ใช่ว่าหนึ่งทุ่มเลขเจ็ดไม่ใช่นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้พอเรากดตรงนี้เสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้ต่อนะครับในที่นี้ก็คือวินาทีของชั่วโมง อ่ะ ตรงนี้ก็คือชั่วโมง สมมุติว่าตอนนี้เนี่ย สมมุติ สมมุติว่าตอนนี้ก็คือ สิบโมงเช้านะครับ เราก็ กดตรงนี้เลยนะครับ สิบโมงเช้า สิบโมง สิบโมงครึ่ง อ่ะ ถ้าเราจะขยับให้ กับคลิปเนี่ยอยู่ตรงกลาง เราก็กดตรงนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ อ่ะ ใช่ไหม อ่า เท่าไหร่กี่นาทีเดียว สามสิบนาทีใช่ไหม เราก็กด ตรงนี้เลย ให้ขึ้นเลขสาม แล้วก็ กดตรงนี้ กดเลยนะครับ ให้ อ่ะ เลข เลขศูนย์ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ได้แล้ว สิบโมงสามสิบนาที ถ้าเราจะเปลี่ยน วันที่เดือน ทีนี้นะครับ เราก็ กดตรงนี้ต่อเลยนะครับ กดนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็ข้างหน้าที่กระพริบอยู่เนี่ยก็คือเดือน สมมติว่า เนี่ยวันนี้ก็คือเดือนห้า เราก็กดตรงนี้เลยเพื่อจะให้ตัวเลขขยับขึ้นไปนะครับ เลขห้าในที่นี้ก็คือ เดือน แล้วก็ยี่สิบเจ็ดนี่ก็คือวันที่ของวันนี้ สมมติว่าวันที่วันนี้ก็คือสามสิบเราก็ ให้มันกระพริบที่ยี่สิบเจ็ดก่อนนะครับ กดตรงนี้นะครับ อ่ะพอกระพริบยี่สิบเจ็ดแล้ววันนี้เราจะเปลี่ยนจาก ยี่สิบเจ็ดเป็นสามสิบเราก็กดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ข้างๆเนี่ยข้างๆเนี่ย ก็คือ วันสมมติว่าวันนี้วันอะไรวันจันทร์ วันอะไรวันอาทิตย์นะครับ เราก็กดตรงนี้เลย อ่าวันอาทิตย์นะครับ ทีนี้พอเสร็จแล้ว เราก็ กดตรงนี้เลยนะครับ กดตรงนี้ก็คือสิ้นสุดในการตั้งค่า ทีนี้พอเราตั้งค่าเสร็จแล้ว แต่ว่าเสียงยังไม่มา เสียงยังไม่มาเราก็กดตรงนี้เลยนะครับ กดหนึ่งครั้ง อ่ะทีนี้พอเห็นเลขศูนย์ศูนย์เนี่ยก็คือกดตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ยังไม่มีข้างๆเนี่ยยังไม่มีอะไรนะครับ ข้างๆยังไม่มีพอเรากดตรงนี้ มันจะขึ้นขีดขีด แล้วก็ ขึ้น เหมือนกับ กริ่งอ่ะ กริ่งในที่นี้ก็คือ จะบอกว่าเราจะได้ยินเสียงแล้วก็สมมติว่าเราจะตั้งนาฬิกาปลุกเนี่ย มันก็จะได้ยินเวลาเราตั้งนาฬิกาปลุกเจ็ดโมงเช้าพอถึงเวลามันก็จะเสียงขึ้นมาเองนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสามารถมาคอมเมนต์ข้างล่างได้ อยากให้สอนอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนและก็ลงคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ